ปาโธ โอ้ โธ่พี่น้องเอ้ย อ้าวบานนี่ มาฮอดจอดเถิงแล้วนี่
ทางน้องเอสพี่น้องเอ้ย
ยิ้มเปื่อยๆมาเลย สดๆร้อนๆเลยบัดนี้เนาะ
ได้
โอ
ปา
้
สามล้านห้าแสน
อันนี้ได้
โดย
หอมกรุบๆบัดนี้เนาะน้องเอส
หอมคุ้ม
ปาโธ่พี่น้อง อ่ามักสีนี่บ่
พี่ น้องเอ้ย
โดยมันแบบบ่มีสีตัวน้องอยากได้
โอ้โดยโดย
เอาสีแดง
สีที่เจ้าอยากได้บ่มีบ่
โดย
ก็เลยเอาสีแดง
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับปันยัง เนาะ ขี่ม่วนบ่น้อง
ม่วน
เร่งมาเท่าใด
แปดสิบ
คือ เร่งมาแปดสิบ
แปดสิบเลย
โดย
ห้าแสน
โดย
บ่มีเอกสารเนาะ เออ
อ่า
อันนี้เพิ่นว่า กระดูกเขาหมอยังบ่ตาย
แม่น
อืม
โดย
ผูกแขนมือ
เออ
พักเที่ยงดิ
อืม อ๋อคักดีเนาะ
โอ้ยทำขี้พี่น้อง
ซกก็นุ่มๆเนาะ คักคัก
พอดีว่าเลื่อนคลิปมาเห็นทางอัน น้องเอสพี่น้องเอ้ยเนาะทางอาจารย์ลาวเพิ่นเอาลงสิบแปดชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะ อ่าน้องเอสเพิ่นได้รถใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โธ่
ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ <laughs> โอ้คันสีแดงอองต้องพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าดีใจนำน้องเอสเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้ ยังบ่ทันได้ขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อใดสิขึ้นไปแต่ว่าคาดๆว่าสิสิขึ้นไปอยู่เนาะ อ่าประมาณวันที่กะเบิ่งก่อนเนาะวันที่มื้อนี้วันที่หยังก่อ
เศร้ามัน
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเนาะ
แม่น
มื้อนี้วันที่ยี่สิบ เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย วันที่ยี่สิบ เอ้าเดี๋ยวกัน <laughs> โอ้ยรถบรรทุกก็บ่ได้ยินเสียงนี่เนาะ เอ่อวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> วันที่ยี่สิบเจ็ดอาจจะได้ขึ้นไปเนาะ อ่า วันที่ยี่สิบปลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดอาจจะได้เดินทางขึ้นทาง เซโปนอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปก็ ขึ้นไปรอบนี้ก็บ่ได้มีหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิขึ้นไปแบบว่า ถ้าเรามีเครื่องมีของก็สิเอาไปแจกเลยเนาะแต่ว่าบ่มีก็สิขึ้นไป อ่า ไปเยี่ยมไปยามเนาะทางน้องไซน้องเอสนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มันก็มีหลายเคสอยู่ที่ที่ว่าอันทางนั้นน่ะนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะขึ้นไปเยี่ยมไปยามทางเพิ่นอยู่ เพิ่นพอดีว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนเดินทางมาบ้าน อ่านาเก่งพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านนาเก่งเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าที่ว่าอยู่ในอันหลังรถบ่แสนนี่ก็พอดีว่าเดินทางเข้ามาหาทางอัน ประตูต้นยางเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะรอบตอนเช้าๆอ่าอากาศลมๆเย็นๆเนาะตัดหลังนำพร้อมพี่น้องเอ้ยเสียงก็แหบๆหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> เป็นหวัดพี่น้องเอ้ยอากาศหนาวเย็นก็โอ้ยเนาะอ่าหายใจลำบากพี่น้องเอ้ย เนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีว่ามื้อนี้ทางบ่าวแสนซื้อ ข้าวสารกระสอบหนึ่งเนาะแล้วก็มาม่านม ไข่พี่น้องเอ้ย มาให้ทางอัน ประตูต้นยางเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปหาเพิ่นก่อน อ่าปิดไว้นี่ก่อนเนาะ เราอยู่อยู่บ่ประตูต้นยางนี่ นี่กุญแจเพิ่นน่ะ โอ้เราสิเปิดเข้าเลยบ่นี่เนาะ ขออนุญาตเข้าหน่อยเด้อ อ่าเราคล้องไว้ซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้ล็อก เราคล้องไว้เป็นขี้ตั๋วซื่อๆนะนี่นะ
ตัว
<laughs> เออ
ตัวโจรบ่ว่าแซน
เออขี้ตั๋วนะ มา อยู่อยู่บ่ดูเนาะ อากาศร่มเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะจักองศาบุนี่อยู่ทางบ้านนี่ แล้วสี่องศายังหนาวโอ้แต่ว่าตอนตอนช่วงตอนนั้นแลงๆบัด อ่าตอนเช้าน่ะสิบ สิบหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอยู่อยู่ต่างประเทศตอนนี้น่ะ หิมะตกเนาะ <laughs> เห็นทาง เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโต้ นู่นหิมะตกพี่น้องเอ้ยอยู่อยู่บ่เนาะบาดนี้ เฮ้ย ยังสวมขาข่อย เฮ้อ เฮ้อ คิดว่ามีแนวสวมขาข่อยนะ <laughs> ประตูเราอยู่สวนบ่เนาะ ถ้าบ่อยู่นี่ก็ เออระวังเด้อแข้งเจ้า <laughs> ย้านลอยหลังบ่ อยู่อยู่บ่เนาะบาดนี้ บ่อยู่ซ้ำบ่จักดอกเอาแปลนไปแล้วอันนี้เนาะ เออพี่น้องเอ้ย เราคือสิอยู่เพียงเนาะมามาแล้วก็อยู่เต็มอยู่น่ะเนาะ เออแปลนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมาตัวนั้นหกมาหกเนาะ ใช่ คือจะม้อยสิมีอยู่บาดนี้ ประตู อยู่อยู่บ่ ในพักแล้วนะ <laughs> งามเนาะ โอ้มาอีกนี่หมกทั่วแล้วมีได้บาทนี่ พี่น้องเอ้ย เรากำลังโคตรเศร้านี่เนาะ โอ้น้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้ำห้วยเนาะ กินได้จ้อย บ่เห็นเราเด้อบาทนี่ ไปทางใดเด้บาทนี่เนาะ
นี่ขอเชิญเชิญเลย
ฮะ
โอ้โห เห็นว่าเยอะ
ใช่อ๋อ แม่นบ่
นี่คือการโทษตัวบอก เพื่อนสิเราเชื่อไหม
โอ้มาอีกนี่มึงเนี่ยหมกทั่วแล้วน่ะ ขึ้นข้างบ่ได้เนาะ โอ้มีมันผมนี่ โอ้แม่อยู่ขนาดพูแล้วอยู่พู เอออยู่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  โอ้ยพากันเฮ็ดประชาเด้ โอ้ยนึกว่าบ่อยู่นะ
เจ้าหน้านี่ละ
<laughs> เสียหญ้าบ่ เออ โดยโดยสบายดีบ่ตุ
โดยโดยโดยสบายดี
โดย
มาที่
<laughs> ยังล่ะ
ยันหลักๆนะข่อย
เออเออจ้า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  เออบอกคนในประตูบอกคนใน
บ่เฮ็ดยังบ่ลูกล่ะ
เออ
ยังบ่เออนั่งอยู่ นั่งอยู่
โอ้ย
บ่เฮ็ด คันเขามาฮอดเฮือนแล้วบ่เฮ็ด
นี่ฮะ เนาะถามกันอะไรก็ไม่ใช่ลมเลยดิ
มีแต่ดม
เออ
บ่เฮ็ดไปอยู่เถียงไป
เอ้ย
ไป
คนไหนอยากหยอกอีกแล้วบ่ดิ
หยอกเด้
เออหยอกชื่อใครเนาะเนาะ
หยอกบ่เป็นหยัง
ลอยขนองกันได้เห
มันมันปันกันหมอนั่นรักษาอยู่เถียงหมอนี่มารักษา
อืม โอ้ปั่นกันรักชาแล้วอ่ะเนาะ
ย่านหมูเขามานี่ มันหมูเขามากินแล้วมันมารักษา
บายดีพี่โต
สบายดีดีไม่แห้งลูก
พากันเฮ็ดหยังกันล่ะ
เสียหญ้านี่แหละอยาก
เนี่ยหญ้าเขา
ชื่อหญ้านี่
ปลูก
โดย
โดย
โอ้
อยากปลูก
ตั้งบ่พากันอยู่ซื่อดีเนาะ
โดยอยู่ซื้อไปกินนะเนี่ย
<laughs>
ยอยอยากอยู่ซื้อนึงไม่กินนั่น
เอออยู่ซื่อก็อดแลเนาะ
เลย
เออ
เฮ็ดนี่แหละปลูกพังตั้งแต่งไปนี่นี่แหละลูก
เออ
ของตะกี้
เฮ้ยคนลูกคนมันแบบนี้น่ะ
โดย แต่แต่
โดย
เออ
หัวปีถ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดแล้วผู้เจ้าเพิ่นว่าสิเฮ็ดบัดนี้เพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดเอาแม่มันหญ้าขึ้นหลายแล้วบาดนี้โย
เออ
เฮ็ดแน่เฮ็ด
พากันปลูกหมอกปลูกมันบัดนี้เนาะ
โดยปลูกมัน
ได้จักกระสอบอะไรก็ปลูกมัน
โดย ทอดตากนั่นแหละ
ตากไว้นั่นแล้วก็ได้
เขาตากไว้นั่นบ่
โดยอันนี้มันเหลือหมูกินหมู
โดย
เอ
เขากิน
อ ป๊าโธ่พากันเสียหญ้าบ่ได้ก็ดีเนาะ
เสียหญ้านี่
มามื้อนั้นเด้หกมาหกเนาะ
โอ้โต
โดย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 
เข้าข้างนอกบ่ได้
อืม
มันทางบัดนี้ทาง
บัดนี้น่ะทางแล้วสิสิพากันเฮ็ดหยังบัดนี้
สิจูดจูเลยสิปลูกหมักแตงบาดนี้คั่นนะ
โดยจูด
พอสิปลูกเบิดนี้บ่สวนนี้
โดยหมดนี่แหละ
โดยปลูกวันนี้ล่ะ
โอ้โต
ของบ่มีทางไปเขาหน่อยของบ่ได้เฮ็ดหยัง
ปลูก อืมๆปลูก
ลง
วันพัง
ก็พอได้ขายอยู่เนาะ
มาก่อน โดย
โดยพอได้ขายพอได้เงินซื้อกินนี่แหละลูกเอ้ย
บ่ได้
อ่าภาพเป็นจั่งใดมันบ่ได้ย้อนบ่ได้จั่งบ่บัดนี้
พอได้เข้าวได้น้ำกินนี่แล้วลูกเอ้ย
อ่า
พอได้หาข้าวหาน้ำกินนี่แหละ
โดย ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
พอดีอุ่นเนาะนั่งพิงแลด
โดย
โดย
<laughs> เฮ้
มันมาเฮาอันวุ่นมาเฮาผู้ใดให้ฟังเนาะสิล่ะ
คอยบ่เห็นอยู่ตา
เออ ประตูเราอยู่อยู่บ่น้อบาดนี้วะ
ตาบ่ตาบ่ดีได้ตาบ่ได้คือแต่
โดย ไม่หนีดอก
เออ
เก่าแล้วพุ่นน่ะ
จาก
ตาบ่
ไม่หนีจากสวนนี่ดอกตื่นมาเลยป้า
บ่
พากันอยู่
บ่ได้
ป้าบ่ได้บ่
โดยป้าบ่ได้บ่งัวควาย
ป้าบ่ได้ก็ไปบ่มีบ่อนไปขนาดถ้าไปเฮ็ดนาบัดบ่มีนา คันบ่เฮ็ดทำสวนนั่น
เอ
ไปทางไหนแด
อ้
ลูกเอ้ย
กินไปทั่วไป
พากันเฮ็ดอยู่ไว้ซี้แหละมันจั่ง
โดย
ให้กลัวบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
ออกกำลังกายไปนำเนาะ
หากิน
อากาศหนาวๆไปซี้
<laughs> หาอยู่หากินไว้นี่แหละลูกเอ้ยพอได้กิน
เออรดรั้วรดสวนได้บ่
วันไปวันวันมันล่ะ
อืมบ่เสียลืมมันว่าว่าสิซื้อผักมาให้
โดยโดย
พอมารอบนี้บ่ลืมอีหลี
<laughs>
เออ
โดย
นี่แหละ
บัดหน้ารอบหน้าเนาะ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
บัดหน้าเด้อสิซื้อมาให้เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
<laughs>
โดย
แม่ลูกเอ้ย
ปลูกหมากแตงก็แนวนั้นล่ะบ่เป็นให้แล้วว่า
มันเป็นนำพันธุ์มันบ่จักบางเทื่อหรือว่ามันเป็นนำดินบ่
ย้านแม่น บ่มันของปลูก
ดินมันแน่นน่ะบ่
ปลูกปีกายได้ ปลูกแต่หัวปีก็บัด
มันบ่มี
เออ
ได้บัดมาลงบาด
มันบ่มีปุ๋ยนี่
บางปีก็งามบ่ปีกายปีปีกายนี่เห็นบักสาลีคืองามเนาะ
งาม
น้ำไปไกลนะ
งามถือพันธุ์มันดีนี่ถือพันธุ์ก้นตักแตงออกมาโปรมาแล้ว
เออ
สุดยอดโปรมาเลยสุดยอด
อา
จะอยู่ว่านั่นเหรอ
โดย
อยู่หากินไว้นี่แหละลูกเอ้ย
ความคิดก็ได้
อา
คันบ่
บ่ใคร
หัวใหญ่อยู่บ่มันกะ
หาบ่
ถั่ว
ก็บ่ใหญ่
บ่ใหญ่
ลูกเอ้ยก็ธรรมดา
ธรรมดา
เออ
คันบ่คันบ่ขุดบัดหมูกินบาดนี้
หมูหมูไว้ไสน่ะ
หมูในเถียงหลังเทิงนี่แหละบอกหมูคน
หมูเขาไว้ผูกไว้มัดก็บ่อนอื่นได้หมู่บ้านเฮา
เออ อืม เออเนาะ
เผลอๆเพิ่นบัดให้เจ้าซ้ำ
แต่ว่าดินมันแน่นเนาะ
โดย
อ่าเราปลูกมันก็บ่อยากบ่ใหญ่ปานนั้น
แน่ ดินดินบัดใบใบรุดใบก้นมันก็เป็นนั่นนี่ลูกเอ้ยของ
อืม
เขาปลูกไปแล้ว
ปลูกไปซื่อๆแต่มาปลูกไปนี่นี่
ปลูกไป
<laughs>
แม่นะคันดุดคือเพิ่นจะเออจักแล้วเดี๋ยวก็เป็นหัว
ได้ปานใด
เอออ่าพากันขุดเอาเนาะ
โดย
โดย พอได้ปาดเล็กน้อย
อืม
ป๊าพากันเสียหญ้าให้พุ่นนะว่ากินนี่นะ
โอ้
โดยโดยอยู่แจนั่นพุ่นล่ะ
เจนั่นเสียมาแต่พุ่นแต่วานนี่
โอ้โตะ
สามมื้อล่ะ
เว้ย จักมื้อแล้วเกาะ
สามมื้อ
สามมื้อนี่แหละ
โดย
โอ้โห
แกวด
โอ้
เสียหญ้าแกวดยันมันไหมหัวบาดนี่
เนาะ แปลนเบิดแหละมามื้อนั้นเด้แนมไปบ่เห็นฮอดบ่ซังเนาะ
แกวดออก โอ้โธ่บ่ได้เว้าได้
<laughs>
แนมไปบ่เห็นฮอดทางบัดนี้เห็นทางบัดนี้เนาะ
เห็นหมดทีบแล้ว
โดย
ป้าเมื่อเรือนพู้นปะ
โดยบ่ได้สิจูด
โดยโดยโดย
เออ
ก็นะ
แต่ลูกเอ้ย
เออขออนุญาตแป๊บหนึ่งก่อนเด้อ
โดย
เออ พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดเวียกอยู่เนาะมากะ
มันมันบ่ได้อยู่
บ่ได้อยู่เนาะใครอยู่อยู่แถวนี้ยังว่า
เป็นแนวนี้
ยังว่าอั่นอ่า พ้อแน่เนาะ
อยู่ไป
ถ้ามาบ่พ้อติ
<laughs> ไปไปใส่ดอก
อืม
มายามใดพ้อยามนั้น ผมบ่ได้มีเรื่องไป
โดย ไปขายเทื่อได้บักแตงนี่
บ่ได้ขาย
ไปขายเลยหมักแตงหมกงามลูกเอ้ย
มาอีกมื้อนี้ยุบได้บัดนี้เนาะ
มันเป็นว่านี่ก็บ่มีคนเฮ็ดบาดนี้
ยุบได้บัดนี้เนาะ
เมื่อยแต่เฮ็ดล่ะ
เออ ไถไม้เอาขี้ฝุ่นมาใส่ไม้
โดยโดยโดย
เออ อาโหมันเพิ่นผ่านแล้วพี่น้องเอ้ย อืม
ของบ้านเพิ่นมาเฮ็ดบุญสองบ้าน
มันยังกินใบมันนี่เนาะ
เขาบ่เขาบ่เขาบ่น้ำเอ้ายังสิบ่ว่ากินก็ยังบ่มี มาได้ว่าบ่เข้า
อืม
อ่า
พากันเฮ็ดกัน
ไป
ปลูกผักอยู่เต็มเบิดเลยเนาะ ผักผักหอมผักหอมอิหยังครับ ผักสะระแหน่เนาะ
ผักหอมรวมอันนี้
หอมรวมบ่
หอมรวมหอม
อืม
กาดผักหอมธรรมดา
อันนี้มันบ่นี่
โดย
แม่นแล้วนี่แหละมัน
เออ
พันออกมาก็ได้พูดออกมานี่ยังบ่ทัน ไปเรียกตั้งแล้วไปสิทัน
โอ้ยบักหุ่งก็เนาะมันยังคือเป็นอันนี้
ตัวนั้นมันก็เป็น
เพิ่น ของดีนี่เนาะ <laughs> แน่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยตั้งตั้งเลี้ยงผู้เจ้าดีพี่จักเทื่อแล้วนี่
<laughs> เอาลงนี่มันเบิดแล้วนะ
<laughs> เนาะแน่เรื่องฮอดงาฮอดใบหมาก
<laughs>
โอ้ยคักแน่ดีเนาะนี่
ยังยังหมากเดียวนั่งปิดอยู่กูมือ
หือ
ปิดอยู่กูมือยังหมากเดียว
<laughs> เนาะบ่เป็นฮอดบ่าวฮอดบอกฮอดใบ เอ้ยคักแน่ดิ โอ้เกี่ยวเอาหญ้าพร้อมบ่นี่น่ะ
โดย
แต่ว่าเราเกี่ยวเอาหญ้าพร้อมไว้ไว้ไผอันมุงหั้นมุงนี่เนาะ
โดยโดยโดย
นี่ ป้องามแท้นี่
ยานั่นนี่แหละก็ใส่
เออบ่ได้ถิ้มเด้นี่เนาะเกี่ยวก็ได้ไม่เอาอยู่นี่บ่
โอ้ย ในนี่แหละนะ
อ๋อเกี่ยวอยู่นี่บ่
โดยโดยโดยในนี่แหละ
เออ เกี่ยวมาพอได้อัน ไว้เฮ็ดมุงหั้นมุงนี่เนาะ
โดย
อืมบ่ได้มีคนเข้า
โอ้ปลาคงสิหลายแท้อยู่ในหนองนี่บ่
บ่มีบ่มี
หมูมีนะ
บ่มีพอทำนี่
<laughs>
บ่มี
เออหนองบ่คือห้วยนี่
มีแต่ปลา น้องมีแต่ปลากระโดด
หนอง
ปลากระเลิด
มีแต่ปลากระโดด
ปลากระเดิดปลาเข่ง
ดูดที่กายนี่ก็ ไผมาจนสะออนโอ้ยเขาว่า เจ้าได้เงินแล้วดูดปลาขายแน่
<laughs>
ก็ดูดแล้วว้ายบ่ได้ขายจัก
เอาไปซื้อมาปล่อยให้นำ
โอ้ยเอาเพียงมาชื่อเด้อยาย
กินแล้วเขาได้เงินแล้วซื้อของกินดีกว่า
<laughs> <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย เนาะมา
มันเป็นผู้นี้
ต้นมะฮุ่งนี่ก็คักดีเนาะ
ไป
ออกออกขึ้นเป็นห่มแน่ หม่วงขึ้นมานี่เลยนี่มันต้นมะฮุ่งก็เป็นห่มเลยเนาะ
โดยโดยโดย
ใกล้สิเป็นหมากได้บ่จะกินตามมะฮุ่งบ่ได้ยากเด้เนาะ
<laughs>
<laughs> ไปเวลาอัน
เอาแต่ว่าเอาแต่วันสิไป
เอ่อหิวข้าวมาแล้วเห็นแนมเห็นมะฮุ่งก็มาปิดเอาโลดพี่น้องเอ้ย
เอาแต่มันสิไป
เออ เนาะ อาๆแน่คักแน่ดีพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปนั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมันยังชอบยังซะอันนี้ ขี้ฝุ่นบ่
เดี๋ยวสิว่า
เออ
เอาไว้ใส่หมกแตงหมกสลี
<laughs>
เพิ่น นี่แม่แข้งไปใกล้กับตา
ให้แบบไปใกล้ๆชาติ
แข้งขาไปไปห้องไปสองโตสามเมละ
<laughs> อา
แม่หกโตแปดโต
เนาะ
โอ้ย
แอน
ไปเดี๋ยวถ้านั่งบ่เดี๋ยวไปมาพี่มันให้ได้ก่อนเดี๋ยวเราจังมานั่ง
โดยโดยโดย
เอาล้อมายู่เอาเลยนี่
นี่
มาเบิ่งอยู่ว่าแสนเอาหยังมาให้มื้อนี้
โดย
อยู่ได้อยู่แล้ววะเนาะ
โดยโดยโดย
เอาเอาล้อมายู่เอาเลยพี่น้องเอ้ย เอารถก็เข้ามาพี่บ่ได้เนาะ ลักเปิดประตูได้กินนี่น่ะประตู
อัดทั้งอันนั้นเล็กน้อย
<laughs>
เล็กน้อยมาเขาบ่จะดื้อ
บ่
มันไผมัน
อืม
คนแบบบ่แม่นมันไผเขาขึ้นรถเขาจะ
มามาเพิ่นเผย
เขาจะเอาเขาเอาไปโลดมีทางไหน
อ๋อเปิด โอ้เปิดบ่ได้เด้นี่เนาะ
เอาห้าจะให้
ทีนี้เปิดเปิดเปิดทางทางใน
เขาได้บ่ได้บ่เขาได้นะ
โดยเปิดออกทางในกับข้างนอกทางนอกที่ก็ได้
เออเปิดข้างในบ่
เขาได้
โดย
เออหมวดในนี่บ่
ไปทางใดก็ได้
เออบ่แซ่นน่ะบ่ฮู้เลย
เอาออกมาอีก
นี่เปิดข้างใน
สบายดี
โดย มาพี่น้องเอ้ย อ่ะเอา ใส่ล้อก่อน มันจังเบาไปอีกกันเอ้ยมันจังบ่ได้ย่อหนักเนาะ อ่า
เอาเข่าใส่รอบ
เคยมาพี่เลยจ้าพ่อ
เดี๋ยวเข่าเอาเข่าใส่เดี๋ยวก็ได้ตัวนี้
ถือก็ได้ให้เราถือเอาก็ได้เอาว่าแล้วกัน
เอาแต่เข่าใส่
อ่ะ
โดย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 
ใส่ล้อเอาเนาะยู่ไปแล้วเนาะ โอเค ไป ปึ๊บแล้วครึ่งปึ๊บ โอ้โหหักบ่
ฮะ
หักบ่
หัวหักแล้ว
<laughs> โอ้ว่าท่าได้เนาะโอ้ โอ้คักคัก
หักแล้วอ่ะเวลา
เออ ข้าวสารมาให้มื้อนี้ อากาศหนาวเนาะ อากาศหนาวเย็น อันนี้เพิ่มใส่มันสูงขึ้นอีกบ่นี่
มันตูดตูดตูดลงของน้ำมัดเลย
มันตามได้เลยให้มันให้มันสูงอีกเนาะ
โดย
เออ
ตูดปะอะไรขึ้น ของโบเป็นไม้ตอกเล็กบ่ได้ เขาก็ใจมัด
มา เด้อ เออ หาหาก่อน ห้าสิบกิโลพี่น้องเนาะ
แม่น
ซื้อข้าวมาให้มื้อนี้
โดย แล้วสั่นหัวโอ้ย
ถึงนอกแล้วประตู
<laughs> หาก็ปรึกษา
ฮะ
หาก็ปรึกษาว่าสิปิดเล็บมักทั่วนั่นสิเข้ากลางบ้านจังเลย
เอ อ
มื้อนี้ สิบ่ได้บ่จักคาบเว้าเดียว
ฮะ
ขาดทั่วบ่
<laughs> โดยอาจารย์มักทั่วนั่นแหละเข้าไปเข้าเข้าลูกเอ้ย
ตัวขอเขา
<laughs> โดย
เออ
ว่านี่พ่อของฮู้ไม่ใช่ว่า
<laughs> วันหุงเก่าวันนี้
หุงข้าวบ่
โดย
โดย
อืม
เดี๋ยว
แล้วลูกไป
เออเออ
มันไผ่ค่ะ
อืม
มายับมาพอจะได้ถ่ายรูปมาแน่ แจ้งอยู่บ่ภาพของรูปอาจารย์แจ้งบ่ ได้บ่ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยเอามาถึงทาง ประตูไปแล้วเนาะ ซื้อข้าวสารกระสอบบักใหญ่
โดย
มาให้พอได้อยู่ได้กินเด้อ
แล้วลูก
ไข่แต่หนึ่งแล้วก็นมเนาะ
แม่
นมแล้วก็ซอยแต่หนึ่ง แล้วก็มาม่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้เด้อ
โดย
ก็เป็นเงินของทางแม่ใจดี
ดีมีแฮง
แล้วก็กับเงินสามแสน
โดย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 สาธุให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
เอาไว้ให้กับ ทางแม่ไว้ ซื้อ โดย โดย
สร้างกินให้เจ้าหุ่งสร้างนุ่งให้เจ้าเฮืองเด้อลูกเด้อ เที่ยวทางไกลมีผู้ถือหาบพระเจ้าเด้อลูกเด้อเบิดทุกคนเด้อ ถ้าเจ้าอาบน้ำมีผู้เหือสีไข่เด้อลูกเด้ออยู่ดีมีแห้งผู้ทุกคนลูกเอ้ยเลี้ยงลูกให้ลูกปากหวานลูกเด้อเลี้ยงหลานคอให้หลานปากม่วนนะลูกเด้ออยู่ดีมีแห้งคู่คนลูกเด้อ
โดย
สาธุ
โดยโดยสาธุเนาะ
โตบุญมั่นขวัญยืนเด้
ขวัญมุ่งคันยืนลูกเอ
<laughs>
อ
้ยได้พึ่งพาอาศัย สาธุ
เออ
อุกอยู่ได้แต่เช้าเช้าพึก
อืม
ปรึกษาแต่เช้าเช้าพุ่นมื้อนี้เฮ็ด
คักแน่
โดยให้ให้ผู้ข้าเป็นตีนที่เจ้า
<laughs> คึกคัก อือฮะ
ตะกี้เด็กเครื่องนุ่งสิเข้าไปโบทาน
โดย อืม
กำลังสิ
น้ำเพิ่น บัดเพิ่น
โดย
เตรียมซื้อข้าวพอดีเนาะ
สามพันกีบบาทนี่หมู่บัดโบเข้าเทื่อหนึ่งห้าสิบกับข้าวสอบหนึ่ง
โดยบ้านนี้บัด เฮ็ดบ่ได้สินะ
บ่กล้า
หาจะหาจะออกมายักยายอมจะขอสิเอาไปเล่มหมักทั่วสิเข้านะเก่งว่าสิแล้วว่าปรึกษาเดียวนั้นลูกเอ้ยว่าซื่อๆแหละ
อ่า
อืมหมักทั่วกับผักอันนี้เลยสิแหละอาศัยบ่สิบ่ได้บ่จักซ้ำนี่สิแล้วปรึกษาเดียวเอา
อาๆ
ว่า
จะโทษและ
บ่มีข้าวกินว่ะ
เออ
หาได้ว่ะ
กำลังปรึกษากันว่าสิ
กำลังปรึกษา
โซเลกันบาด
อ่าเอาหมากถั่วไปขายซื้อข้าวเนาะ
โดย
เลยซื้อข้าวกิน
นั่นแหละลูกก็ซื้อ
ได้จัก
อืมมาทันเวลาพอดีพี่
ข้าวกินนี่แหละลูก
ได้จักโล
น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดย
จักใด
เออๆ
สิบ่ได้บ่จักโลจักใดซะแล้วพอได้มาหุงกินเนาะในนี่แล้ว
อืม เออเอามาหุงกินนะว่าได้ก็เนาะ
เอ อลูกเอ้ย
เลย
ข้าวเจ้าบ่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวธรรมดาลูกข้าวนี่แหละ
ข้าวเจ้าคือสิหุหุงจ้ะ
มันบ่ทันหนึ่งบ่หนึ่งบ่พอหนึ่ง
มันบ่มีแล้วก็จำไปคันหนึ่งมันบ่พอหนึ่ง
บ่หลาย
<laughs> โดยคันหนึ่งมันบ่พอหนึ่งบาดนี้แต่หุงจะหม้อคันหนึ่งมันสิบ่สุกบาดนี้นั่นนะ
อืม ได้ๆ
<laughs> แหละลูกเอ้ยมาแต่
เอาไว้กินเนาะ
โดยโดย
ก็ขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามองเห็นทางประตูประตูเพิ่นอ่าเนาะได้ชดช่วยเข้ามา
โดย โดย ขอบขอบขอบคุณอยู่ดีมีแฮง
อ่า โดยซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้เนาะ
<coughs> แหละดังพึ่งพาอาศัยญาเอ้ย
เออ <chuckles>
เทเจใหญ่ใจดีก็ดีก็ดีมีแฮงร่ำให้รวยเด้
โดย
อ
แบ่งปันเนาะเพิ่นก็บ่พอได้ได้อยู่ได้กินเนาะอ่าบรรเทาทุกข์ไปพี่น้องเอ้ยข้าวสารอาหารแห้งนี่แหล้วเออ
โดย โดยพอได้อยู่ได้กินชักแหละ ญาเอ้ย
<chuckles>
แห้งละบาน
ดีใจนำทางบ่แสนก็พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยกายแต่ดีใจแล้วแม่ก็ดีใจละบานจะได้กินข้าวก็มันจะได้หนึ่งจะได้หนึ่งแล้วมาแรงนี่
อืม อืม
มันน่ะบาด
เพราะว่าข้าวนี่ก็เป็น
บาทนี่แหละ
สำคัญเด้เนาะ
โดย
ต้องต้องมีข้าวไว้ก่อนเด้เนาะ
โดย
เออสำคัญที่สุด
ตัวนี้แหละของสำคัญ
<laughs> สำคัญที่สุดเนาะ
บ่มีตัวนี้แล้วแหละบ่มีตัวนี้
โดย
เออ
มีพริกมีเกลือบ่มีพริกมีเกลือนะคะนี่นะบ่มีตัวนี้โอ้ยบ่จักทางไปจักสิหาจังบ่จักเนี่ยหาคือเกลือดังแค่นี้
อืม บ่ได้ <chuckles> เออข้าวมันก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวนี้ก็อ่าเจ็ดแสนบางร้านก็หกแสนห้าเนาะก็อิงตามอิงตาม
โดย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 
อืม เออคันว่าเราซื้อเป็นโลโลเท่าใด
บ่ได้ถาม
ไม่ถามแล้วก็
บ่ได้ซื้อนำนะมีแต่ซื้อ
มีแต่ซื้อเอาจักโลจักโลโลดเนาะ
จักเพิ่นสิให้เท่าใดคันได้แสนหนึ่งแล้วขอนำเจ้าแหน่แสนหนึ่งจักโลบ่จักเอาแต่เจ้าสิให้
เออ อื ม ก็แพงข้าวก็ซุมื้อนี้
<coughs> ลางเทื่อเพิ่นก็ <coughs> ให้สองโลสามโล
โดย
เออ
ลางเทื่อก็บ่ฮอด
คำ คำขอสไปลูกเอ้ย
ขอเอา
เออ
มันบ่ได้หลายจักเทื่อเพิ่นน่ะ
อืมบ่แม่นซื้อคันซื้อบัด
เทื่อละแสน
คือเว้าแน่
<chuckles>
อย่าอะไร
พอ
อาเนาะมาท่วงทันเวลาพอดีเอ้าดีใจ
เพิ่นว่า
โดยโดย
นำเด้อพ่อตู้แม่ตู้เด้อ
โดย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 สาธุ
โดยโดยโดยสาธุ
อ่าพี่น้อง
มีแรงมัน
ลูกเอ้ยยา
เอ้ยเนาะแต่ว่าส่งมอบ
มั่นยืน บ่
โดย
ให้ทาง
มีแต่ของฝากแหละเขาน้อย
บ่มีนะสิเข้าไปลกเอาผักกาดให้ไทเพิ่นได้
เอ่อ อา
ผักกาด
บ่บ่เป็นหยังพ่อตู้เอาไว้โลดเอ้าเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
โดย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 
ผักกาดมาขอให้แม่เจ้าให้เมื่อกินลูกบ่เผาได้มาแล้วก็ดีอยากให้ไทเจ้านี่แล้วลูกเอ้ย
อา อื ม อือๆๆ <chuckles>
เมื่อกินลูกเอ้ยพอซื้อแล้วผัก
เออ
มักแตง
กาดผักบวนเฮามีหมักแตงมันเฮาบ่มีบัดนี้
เออ
<laughs> มันวัดกันทั่ว
<chuckles> มันเบิดแล้วเด้บ่
เออโดยมาช่วงหน้าสิจักแล้ว
บ่เป็นหยังก็อย่าบ่มีหยังก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดยโดยโดย โดยโดย
<chuckles>
บ่แล้วสิเข้าหาผักให้เพิ่นก่อน
เออ บ่
โดยโดยหาเอาผักก่อนจังเมื่อลูกเอ้ย
มักถั่วแห้นี่
มาถั่วหอกถั่วแห้นี่แล้ว
อยากให้ปลูกนำกันมันจั่งไว
<laughs>
โอ้ยสิมีผู้ไปนำอยู่ดอกเนาะ
ป้าครับ เลยเลยเลยเขาเก็บเอามา
เออเดินมามาเอาไม้มาก่อนเออมีผู้ไปนำอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เลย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 เอามาตัวเฮตัวยังเมื่อ
เออ เลย
เฮ้ยได้มา
เอาเอาขอบใจหลายๆเด้อ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า
ป้าเขาเก็บตัวเฮให้ก่อนนะลูกเด้อ เดี๋ยวเมื่อ
อ่ามอบข้าวสารให้ทาง ตู้ต้นยางเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้าวสารห้าสิบกิโลสอบใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยมาให้ทางประตูประตูเพิ่นบ่ได้อยู่ได้กินเนาะ
บาทนี่สิใส่สิใส่กินลูกเอ๊ะบาทเอาขึ้นไว้เฮือนยันไก่กิน
เออเดี๋ยวสิพากันย่อขึ้นให้เด้อ เออยังยังสิย่อขึ้นให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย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 
เออเอาเนาะพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนเด้อก็ขอบคุญขอบคุณทาง แม่เนาะทางแม่ใจดีอยู่ทาง อ่าทางประเทศพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นได้ชดช่วยเข้ามา ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงเด้อมีแต่ความสุขกายสบายใจความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใด ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีเด้อสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พบกันใหม่